ภายในขณะที่มีข่าวคุณสมพงษ์อะขอลาออกจาก อ่า เป็นการ การเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยไปเนี่ย มันก็มีแบบคนหนุ่มคนสาว หรือคนวัยกลางคนที่มี passion เนี่ย ตบเท้าเข้ามาเปิดตัวอีก ยี่สิบสอง คน กับการเป็นแคนดิเดต
อืม
เพื่อที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคเพื่อไทย คือวันเนี้ยพงอะ
อ่า
พงก็แอบไปดูเนาะ เออ แบบ คือพงไปดูด้วยตาเนื้อพงเลยนะ คือพงเห็นแบบความสดใส
เออเออเป็นไงบ้าง
เอ่อ เห็นความสดใส แล้วตอนที่เขาประกาศชื่อให้ทุกคนน่ะมาสวมแจ็กเกตสีแดงของพรรคเพื่อไทยเนี่ย แล้วเขาก็จะให้แนะนำตัวเนาะ แบบสั้น ๆ อะไรอย่างเงี้ย พอยิ่งพูดปั๊บเนี่ย มันยิ่งเห็น inner มันยิ่งเห็น inner ของความสู้อะ เออ แล้วตัดภาพไปที่แบบสื่อก็ตีข่าวว่า เออ สมพงษ์ลาออกแบบแย่แล้ว พรรคเพื่อไทยเลือดไหลแล้ว แบบคือมัน มัน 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 มันกลายเป็นอีกมุมหนึ่งที่ อ้าว เธอ อีกมุ คือคนใหม่ๆเนี่ยเขามีพลังของการต่อสู้อีกเยอะแยะมากมาย ยกตัวอย่างกรณีของที่จังหวัดลำพูนนะครับ ที่คุณสมพงษ์บอกว่าให้ ให้ไปหาคนมาลงสมัคร แล้วหามาให้แล้วอ่ะ ก็ไม่ พรรคก็ไม่เอา แล้วพรรคไม่เอาใครมา นี่ผมจะบอกว่า
แล้วก็เอาใครมา
คือพรรคเนี่ยเขาก็ไปเอาเด็กปั้น เด็กสร้างในกลุ่ม วาย พี พี ที่เขา grooming ขึ้นมา
เอาเหรอ
นึกออกปะ
อืม
เออ เขาก็ต้อง เขาก็ต้องเอาเด็กที่มันแบบมี มีทรงอ่ะ มีแววอ่ะ มีของอ่ะ ใช่ไหม เออ คนที่จะมาเป็นแคนดิเดตลงสมัครสสพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดลำพูนเขตหนึ่งเนี่ย คือชัยณรงค์ผู้พิสิทธิ์
ครับ
ซึ่งชัยณรงค์ผู้พิสิทธิ์เนี่ย ตอนแรกผมก็ยืนดูอยู่ ผมก็แบบ เออ เออ คนนี้คุ้นหน้าว่ะ เพราะว่า เอ่อ งานพรรคเพื่อไทยเมื่อ เมื่อศุกร์นู้นน่ะ ผมก็ได้คุยกับเขาเนาะ เขาเป็นกลุ่ม วาย พี พี ที่แบบเขา เขามีความสนใจในการทำพื้นที่ที่จังหวัดลำพูน โดยเฉพาะเรื่องของแบบ เอ่อ ลำหนงลำไยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ถ้าใครดูจิ๊บชงพงปั่นเนี่ย วันนั้นผมคุยกับเขานานมาก แล้ววันเนี้ย
อืม
เขาก็มาเปิดตัวในรอบที่สองของพรรคเพื่อไทยได้ส่งคนลงสมัครรับเลือกตั้ง
อืม
ทีเนี้ยพงนพเก้าเขายืนอยู่ข้างๆพงเขาบอกว่า พี่พงษ์ พี่พงษ์ คนเนี้ย พี่คุยกับเขาสิ เขาเป็นพี่ชายของนายกอบจ.จังหวัดลำพูน
อ๋อ
ผมบอกโอ้ โอ้โห ผมโอ้เลยอ่ะ คือมากไปกว่าการ วาย พี พี นี่คือพี่ชายของนายกอบจ.ที่ลำพูนในนามพรรคสีส้ม
อืม
ซึ่ง
อืม
นี่มันคือแบบ มัน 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 fierce มากกับการคัดคนมาลงอ่ะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ความรู้ความสามารถ inner แต่มันมีอะไรบางอย่างที่มันจะไปสู้เขาได้อ่ะ ซึ่งพงษ์อ่ะคุยกับเขามาจริงๆ มีคลิปมาให้ดูด้วยนะครับ ลองดูฮะ
อ่ะมีคลิปด้วยมีคลิป
ดีคร
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ
บ สวัสดีครับ โอ้วันนี้
วันวัน
วันนี้ Grand Opening แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออ เป็นญาติอบจ.พรรคส้มเหรอครับ
อ๋อ ใช่ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ญาติ ญาติทางไหนยังไง
เขาเป็นน้องผมครับ
จริงปะเนี่ย เอ้า ตายแล้ว คุณพี่ บุ๊กปะ ขอบคุณครับพี่ เนี่ย แล้วก็เป็นข่าวใหญ่โตที่แบบพี่ชายของนายกอบจ.พรรคส้ม เออ
อืม
มาอยู่พรรคเพื่อไทย What?
ก็เหมือนใครนะ ปุณกันน่ะ คนหนึ่งอยู่พรรคเพื่อไทย
เอา
คนหนึ่งอยู่
บลูกับบีไงพี่บีอยู่ประชาธิปัตย์แล้วก็ไปอยู่ภูมิพี่บีไปอยู่ภูมิใจไทยไงพี่บีไปดูสสกทมให้ภูมิใจไทยไงเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาไง
เออ เออ เออ
ซึ่งตอนแรกคุณบีเนี่ยอยู่นู่นมาก่อนไม่ใช่เหรออยู่ประชาธิปัตย์มาก่อนไงบี
อืม
ใช
พี่บีคล้องนกหวีดทำไมจำไม่ได้ไปบุกไปตัดเน็ตที่ก
่ เออ
แคทจึงจำได้อยู่เลย
เออ ๆ
อืม
ก็เหมือนบีกับ
นี่ ๆ
เออ
บรู๊ค อันนี้ก็เฮง
ใช
บีกับ่โร
กับอ่า เขาชื่อเล่นชื่ออะไรคนนี้ เฮงกับอะไร
เออ ไม่รู้ชื่อเล่นเขา
ไม่รู้
ชัย ชื่อชัยณรงค์
อืม
ชัยณรงค์ ชื่อจริงชื่อชัยณรงค์เนาะ ทีนี้
เออ
คือนอกเหนือจากคนเนี้ยน่ะ ซึ่งพอพงรู้แบบ เอ่อ เรื่องเครือญาติ ผมก็ว้าวขึ้นไปอีก มาก มากไปกว่าการที่เขาอยู่ วาย พี พี อะ เออ มันมีอยู่คนหนึ่งที่พงแกะ สแกนด้วยตาเนื้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวขออันนี้ด้วยก่อนนะ
เชียงราย อะฮะ
คืองงมากว่าการที่เขาเข้ามาผ่าน วาย พี พี ก่อนนะ แปลว่าไม่ได้ใช้ความเป็นบ้านใหญ่เข้ามาเลยใช่ไหมพี่เก๋
ใช่เพราะว่า
คือ คือปลอมตัวมาสมัครอะคุณผู้ชมนี่ละครคุณธรรมมากเลยนะ
เออ
เพราะว่า วาย พีพี
ๆ
อะเขาคัดคนแบบไม่ดูชื่อไม่ดูนามสกุลไม่ดูการศึกษา
อืม
เออ
ด้วย เขาดูเขาอ่าน
เออ
อืม
เอสเซก่อนไง เขาอ่าน
เออ
ใช่
แล้วเขาเขาให้อัดคลิปอะ
เออ
ใช่ป่ะ เขาให้อัดคลิปมา
ใช่ เออเออ
มาแสดงวิสัยทัศน์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งอันเนี้ยมันคือการแบบไม่ได้บอกว่าตัวเองนามสกุลนี้เป็นบ้านใหญ่อันนี้มีน้องชายอยู่พรรคประชาชนน่ะ
เออ
แล้วก็เข้ามาเทรนนิ่ง
อืม
เออ
เออ มันว้าวตรงที่มันมาจากวาย
เออ
พี พี อ่ะคือมันไม่ได้มาใน
ใช่
เออ
สายบ้านใหญ่ไง ไม่ได้เข้ามาในสายแบบ
เออไม่ใช่ว่าเป็น
เออ ฉันลูกอดีตนายกอบจ.อ่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นเป็นลูกบ้านใหญ่ลำพูนส่งมาแล้วก็แล้วแล้วอีกอันหนึ่งที่เวลาเราดู
ใช่
charisma เขาแขก charisma เขาไม่ได้มีความเป็นแบบว่ายะโสโอหังดูเป็นความคนถ่อมแบบว่า humble มากเลยอ่ะอ่อนน้อมถ่อมตน
เอา เอาดีๆคือตอนที่พงคุยกับเขารอบที่แล้วอะ
คนแบบนี้แหละ เออ
พงไม่รู้ ไม่รู้จัก เอ่อ น นามสกุล ชื่อเสียงเรียงนามโคตรเหง้าเขาด้วยซ้ำ คือเราก็คุยกันเรื่องแบบ
อืม
เออ ทำไมถึงมาอยู่ วาย พี พี ทำอะไร แล้วยูมี passion อะไร
อืม
ยูจะไปทำอะไรที่ลำพูน แล้วเขาก็ เขาก็
อืม
อืม
เล่า ๆ ๆ ออกมา แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ วาย พี พี เหมือนกัน คนเนี้ยเขา เขาอยู่กรุงเทพ แล้วเขาบอกว่าเขาเป็น เขาจะไปเป็นทีมแบ็กอัปให้กับคนเนี้ย ให้กับ เอ่อ คุณชัยณรงค์ ซึ่งคุณชัยณรงค์ไม่ได้โดดเดี่ยวในการ
อ๋อ
อ่า ทำการเมืองคนเดียวอะ เขาเอาแก๊งใน วาย พี พี เนี่ยไปร่วมทีมด้วย
อืม
โอ้ยเขา
เออ
เออ
ชื่อเก่งกับเฮงว่ะ
อ๋
เออ
คนชื่อเก่งอะอยู่เพื่อไทยคนชื่อเฮงอะอยู่พรรคประชาชน
อ เออ
<laughs> อ้าวได้คนเก่งมาหนึ่ง
เอออ่าอ่า
พรรคเพื่อไทยได้คนเก่งนะ
เออ เออส่วนพรรคนั้นเขาได้คนเฮงอ่ะว่ากันไปเออไม่แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราต้องชวนท่านผู้ชมจะชวนคุณแขกและคุณชนพงศ์คุยว่าคือปกติแล้วเนี่ยถ้าถ้ามันเป็นพรรคที่มันกำลังจะแย่พรรคที่ยังเลือดไหลออกไม่หยุดแล้วก็ความเสื่อมเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีคนแบบนี้เดินเข้ามาในพรรคหรือมันควรจะต้องเดินไปในพรรคที่เนื้อหอมพรรคที่แบบมีมีถุงขนมเยอะๆมีกระแสดีๆถูกไหมถ้าเราย้อนกลับไปในการเลือกตั้งปีหกหกอ่ะการเดินไปยังพรรคส้มพรรคเดินไปยังพรรคที่แบบว่ามันมีภาพที่ดีกว่าเนี่ยคนจะไปตรงนั้นแต่ว่าณวันนี้อ่ะ
เออ คือคือพง พง พง พ พอพงคุยกับเขาอะ พงรู้เลยว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่พรรคเพื่อไทย
อืมเอออยากรู้เพราะอะไร
เพราะเขา เขามี เขามีวิธีคิดในเชิงนโยบายที่อยากจะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จังหวัดลำพูน มีโครงการที่อยากทำ มีปัญหาที่อยากจะเข้าไปแก้ แล้วเขาจะเอานโยบาย นโยบายอะไปจับ ไปแก้ไขให้กับชาวลำพูน เขา เขาก็เลยมาอยู่ วาย พี พี ไงครับ แล้วเขาก็เลยลงพรรคเพื่อไทยไงครับ ใช่เปล่า
อืมอืม
ถ้า ถ้าเขา ถ้าเขาไม่คิดว่าเขาจะทำนโยบายอะ เขาไปอยู่ภูมิใจไทยง่ายกว่า ใช่ไหมครับ
อืมเออ
อืม
เออ
ครับอ่าแล้วนอกจากนี้พงเห็นใครอีกภูผาล่ะภูผาได้ข่าวว่าไปเจอมาแล้ว
ภูผา ภูผาเป็นอีกคนหนึ่งที่ ที่ ที่สื่อแล้วก็กองเชียร์เฝ้าจับตามองมากวันนี้นะครับ
อืม
คือภูผาเนี่ยตอนที่ออกมาแนะนำตัวนะครับ
อืม
เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนออกตัวก่อนเลยว่าเขาเป็นคนพูดไม่เก่ง เขาพูดไม่เก่ง
อืม
เออ แต่ออราพุ่งมากนะครับ พอพอใส่แจ็กเกตสีแดงเข้าไปเท่านั้นแหละ
อืม
โอ้โฮยิ่งแบบ
อืม
โอ้ พุ่งกระแทกตามากนะครับ อันนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามอง
อืม
แต่ทีเนี้ยเนี่ยเหนือไปกว่าความหล่อ เหนือไปกว่าความมีออราออใจอะ ผมก็คุยกับเขาว่า "คุณภูผาแบบคุณ คุณภูผามีอะไรไปขายเหรอ มีจุดเด่นอะไรเหรอ?" ระหว่างที่เขา เขาแนะนำตัวเสร็จอะ เขาก็จะเดินผ่านหน้าผม ใช่ไหม มันเหมือนเป็นแบบ เป็นทางเดินแบบมาพบปะสื่อมวลชน อะไรอย่างเงี้ย ผมก็รวบตึงเลย เออ โอบเอวแล้วก็มาคุยเลย
อื
โอบเอวเลยเหรอ
นี่
ม
โอบเอว หลังจากที่ภูผาพูดแนะนำตัวว่า "ผมภูผา เอ่อ ไทย ไทยแท้" เออ แล้วเขาก็บอกว่าเขาแบบเขาเป็นคนพูดไม่เก่งนะ
อืม
เออ แต่เขาสัญญาว่าเขาจะทำงาน ๆ ๆ ๆ อย่างตั้งใจ เสร็จปั๊บเขาเดินผ่านหน้าพง พงโอบเอวแล้วคุยเลย แล้วคุยอะไรกันดูคลิปนี้ครับ ที่นี่ที่เดียว
อื
เลย ได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวพงขอสัมภาษณ์
ม
สวัสดีครับ
นี้ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณภูผา
ไม่ใช่แมนทำแทนไม่ได้ผมแมนเจริญวันอดีตรองประธานสภากรุงเทพมหานคร
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจหรือเปล่าครับ แถวหนึ่งแถวหนึ่ง
คุณสุภาพ ครับ
อุ้ยทีทีมงานทีมงานจะมาถ่ายรายการ
โทรมา สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้ว เออตั้งแต่แบบมาปรากฏตัวที่พรรคเพื่อไทยก็เป็นกระแสหนักมากเลยอ่ะเออคือตอนเนี้ยเขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยนำพรรคประชาชนไปแล้วหนึ่งแต้ม
ครับ ครับ อืม อืม ผมเหรอ
ใช่
หวังว่า หวังว่า หวังว่าครับ หวังว่า
เออเออขอขอขายของให้นิดนึงครับคุณภูผามีแบบจุดขายอะไรครับ
ผมว่าก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก็ตั้งใจครับทำงาน แล้วก็ทำงาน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 
อืม
อยากจะสร้างโอกาสที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
เออเออเออ
ใช่ก็ผมว่าตั้งใจทำงานแล้วก็ผมว่าความตั้งใจไม่เคยทำร้ายใครครับ
อ่าลงเออลงกทมเขตไหนนะครับ
ยังยังยังตรงตรงนี้ต้องให้ที่พรรคสรุปอีกทีครับ
อ่า อ่า
แต่ว่าผมก็มีเบื้องต้นก็แจ้งเข้าไปประมาณสองสามเขตแล้วครับ
อ่า บางบอนปะ
นะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอที่พรรครอที่พรรค
ภูผาภูผาปะทะสาวบางบอนหรือเปล่า
ต้องต้องรอที่พรรคประกาศ
เชียร์ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โฮ ถึงเนื้อถึงตัวหนักมากโอบไหล่โอบเอว
โอบลุงโอบไหลโอบลุงโอบไหล
Be professional นะคะ
<laughs> ตอนนี้นะครับก็ขอประกาศ
เดี๋ยวก็หาว่าคนชอบ SitBeautiful ไม่ไม่มืออาชีพอืม
บ้าเห
เออ
รอเรา
Don't be คันหีนะคะ
ยิ่งต้องยิ่ง
Be professional
<laughs>
ยิ่งโดนว่าไปปฏิรูปสื่ออยู่ด้วยเนี่ย
ถูกว่า หีมีไว้ฉี่นะ ไม่ได้มีไว้คัน <chuckles>
<laughs> คือ
โอ้ย
คือ คือนี่คือ
ก็เนี่ย แขกกำ แขกจะต้องทำให้สำเร็จนะว่า ไอ้การพูดแบบเนี้ย ครับ มันทำ มันไม่ได้ทำร้ายประเทศชาติเท่ากับการกระทำอื่น ๆ
อืม
ที่ไม่มีคำหยาบ
เออ
อืมอืมแล้วมันก็วนกลับมาว่านี่คือรายการบน YouTube นะครับแล้วคุณก็ไม่ต้องเอาหมวกที่พวกผมเคยใส่มาว่ามึงเคยเป็นสื่อมาก่อนมาจัดไม่ใช่แล้วคุณลองไปดูรายการอื่นอีกมากมายบนช่อง
เออ เออ
YouTube ใช้ภาษาแย่กว่านี้คุยกันสองแง่สองง่ามแล้วคุยกันถึงเรื่องการมีอะไรกันแบบฟังแล้วฮะคืออย่างเราเนี่ยเป็นแค่คำหยาบนิดนิดหน่อยหน่อยนานๆโผล่มาทีแต่ว่าบางรายการที่คุณดูกับว่าโอ้เขาจะสอนอะไรแบบนี้กันบนบน YouTube กันจะหรืออย่างเงี้ย
ไม่แล้วเป็นเป็นคำหยาบที่เราตั้งใจพูด
เออ
อืมเพื่อที่
ตั้งใจพูด
ใช่
เพราะว่า
เออ
ต้องการแบบปลุกสังคมอะ
เออเออ
อืม
ปลุกสังคม
อืม
ให้ตื่น
อืมอืม
ตื่นจาก
อ่ะ
มายา มายาละครคุณธรรม
<chuckles>
อืม
<chuckles> แต่เอาจริง ๆเอาจริง
นี่
ๆ คือภูผาเขา
นี่
เออ
เป็นเขาเป็นแฟนรายการพวกเรานะ
นอกจากมีภูผาแล้วมีต้นน้ำด้วยเหรอ?
ต้นน้ำเชียงรายเปล่า?
อืม ดูชื่อสิพี่เก๋ มันเปลี่ยน Gen แล้วจริง ๆ นะ จากสมชายสมพงษ์
พงจะบอกว่า
มาเป็นภูผาต้นน้ำอะ คุณผู้ชม
เออ
พงจะบอกว่านอกจากภูผาเนี่ยคนที่เข้าตาพงนะ
อ๋อ
ต้นน้ำเชียงราย คนแรกเลยคุณน้าคุณน้าซูมสิ
อ๋อเหรอ
คุณน้าซูม
อ่าให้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 บอมซูมจงสุธามณีเหรอเนี่ยอ๋อ
เออ ใช่ ธน
บ้านใหญ่หรือเปล่า
รัช จงสุธามณี เออ
อืม
เออ คุณ คุณแม่ห้ามคุมกำเนิดนะ
อ๋อ
คุณแม่ห้ามคุมกำเนิดนะ เพราะว่าคนเนี้ยแบบ คือนั่งแถวหน้าแล้วแบบ เออ มันแบบทรงมันดีอะ เออ เชียงรายมีความหวังแล้วนะ นะครับทุกคน
เหมือนเหมือนพี่แขกส่งคลิปไปให้บอมนะ
อืม
หรือว่าบอมลองดู Twitter พี่แขก เพราะพี่แขกอะแชร์ แชร์คลิปของคุณธนรัตน์
เออ
จงสุธามณี เป็นภาพเคลื่อนไหว
ครับ
น่ากลัวมากอ่า
เออ
ลองดูถ้าถ้าถ้าโปรไฟล์ส้มชอบแบบคนดังๆเนี่ยนะครับเอ่อธนรัตน์จงสุธามณีนะครับจบตรีเศรษฐศาสตร์จุฬาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
โอ
ตรีอี้กใบหนึ่งเป็นนิติศาสตร์สุโขทัยธรรมาธิราช
โอ้
ปริญญาโทครับ International Education จาก Harvard
ว้าว
จบ Harvard ปริญญาโทคุณและจบปริญญาเอกด้วยนะครับบริหารธุรกิจแม่ฟ้าหลวงคุณ
เออ เออ โอ้โฮ
เออโอ้โห
อา คิวเปล่าล่ะ
เนี่ย
มีเสียงไหม มีเสียงไหม?
อืมแล้วก็
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
เอ่
ผมต้นน้ำครับธนรัตน์จงสุธนามณีครับเขตหนึ่งจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยนะครับ
อธนรัตน์เนี่ยเป็น
ขออาสาทำงานอย่างเต็มที่ด้วยความจริงใจ แล้วก็ทำการเมืองใหม่อย่างสร้างสรรค์ครับฝากเนื้อฝากตัวครับ
อืม
ดู humble ถึงแม้ว่านามสกุลจะใหญ่ แต่แบบดูอ่อนน้อม ดูนอบน้อม อืม
อืมครับ
แม่ ๆรักแบบเนี้ย
แล้วก็
อืม
แล้วพอไปดูความรู้ที่เขาเขียนใน Facebook เขานะแขกเราต้องการคนนี้มาทำงานกระทรวงการคลังคือคุณต้นน้ำเนี่ยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคือเป็นเลขาท่านเจ้าอาวาส
เออ เออ โอ
อ๋อ
้
เป็นเลขา
แบบนี้นี่เอง
คุณวิชัย
ใช่บอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ผมทำงานในฐานะเลขานุการรัฐมนตรีคลังผมได้รับทั้งโอกาสประสบการณ์บทเรียนที่สำคัญในชีวิตนะเออเราต้องแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนเพราะตอนนี้หนี้ครัวเรือนสูงถึง
เออ เออ เออ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ย่อหมายถึงว่าประชาชนขาดศักยภาพในการก่อหนี้การลงทุนอันใหม่คือวิธีการพูดเนี่ยนะอยากให้ไปอยู่ในสภาไปชนกับเนี่ยฮะรัฐมนตรีคลังเงาจากพรรคประชาชนมากๆวิกฤตถัดมาที่เราทราบดีคือวิกฤตสงครามการค้าเราทำยังไงที่จะไปเจรจาให้ลดเหลือสิบเก้าให้ได้ซึ่งตัวเลขสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เออ เออ เออ
เป็นตัวเลขผู้ประกอบการยังคงมีความสามารถในการแข่งขันได้วิกฤตชายแดนวิกฤตน้ำท่วมช่วงเวลาที่ผ่านมาจึงเป็นเวลาที่มีคุณค่าเออแบบดูดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
เออ เออ
Facebook ของของของคุณเนี่ยฮะของคุณเอ่อ
ต้นน้ำ
ต้นน้ำครับนี่
นี่คุณน้า พงษ์อะไปเปิดวาร์ปต้นน้ำมาด้วยนะ
นี่ นี่ฮะเนี่ยฮะ
เออ
เออแบบเขียนดีมากเขียนเรื่องความรู้อะไรต่างๆดีมากคืออยู่มาตั้งแต่ยุคเศรษฐาครับนั่งอยู่ในกระทรวงเนี้ยแต่ยุคยุคคุณเศรษฐา
เออ เออ
เออ
ถึงเวลาของเขาแล้วเนาะ
อืมนะเนี่ยเนี่ยอืมเนี่ยเออโอ้โหเนี่ยคุยกับมาดามแพรนะ
อืม อา
ประชุมโอ้นี่โอ้นี่คือไปประชุมของท่านเจ้าอาวาสเห็นป่ะจังเห็นไหม
อืม
แล้วก็
อืมใช่
เออ ๆ
เออไปดีซีมาเลยอ่ะโอ้โหโปรไฟล์ดีมากดีมาก
คือมา
อืม
มาฝึกงานแล้วแหละ พร้อมใช้แล้ว
อืม
เออ
อืม
ครับเนอะ
ค่ะ
ก็
โอ้โห
ความน่าสนใจก็คือ โอ้โฮ รูปนี้ก็ดี อ่า ความน่าสนใจก็คือสื่ออะ แทนที่จะโฟกัสที่ภูผาต้นน้ำและ
ที่ ได้อยู่กับปอง
อืม
ยี่สิบสอง
ขวัญด้วย
คนวันนี้นะคะ ไปโฟกัสเรื่องคุณสมพงษ์งอน
อืมใช่
แปลกเปล่า?
อืม
ไป
ใช่ๆ
อืม
พาดหัวเรื่องคุณสมพงษ์งอนลาออก ทั้ง ๆ ที่วันเนี้ยเปิดตัว
เออ
ยี่สิบสอง คนน่ะ แบบ
อืม
แบบฉ่ำอะ เปิดตัวฉ่ำอะ
ใช่ ๆ
อืม
ใช่ๆ
fresh
อืมอืม
fresh ฉ่ำ
แล้ว ใช่มันสัมผัสได้เลยเออ
กระปรี้กระเปร่าคึกคัก
มีชีวิตชีวา
อืม
แต่สื่อ สื่อไม่นำเสนอ
โอ้
พาร์ต ที่มีชีวิตชีวา ไปนำเสนอว่า อืม คุณสมพงษ์งอนลาออก
เออ
พรรคเพื่อไทยมี
เออ
เออ
ปัญหาเรื่องการบริหารจัดการภายใน อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คนเราเนาะ
เออ เออ
อคติของสื่อเนาะ
ๆ ใช่ๆแล้ว
ไม่หรอก ส่วนหนึ่งก็คือว่าโปรไฟล์ของคนที่มาเนี่ยมันมันทำให้สื่อดูด้อยไง
อืม
<laughs> คือคนที่มาแต่ละคนมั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 นโปรไฟล์ดีจริงอ่ะแล้วก็มันก็เกิดอาการอิจฉาไปโปรโมทให้มันทำไมมันคนมันอย่างเงี้ยอย่าอย่าให้อย่าให้พื้นที่มันเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดพอพอแบบว่าอ๋อสมัครสมัคร
เออ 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 ๆ
fellow อะไรนะ fellowship ไปฮาร์วาร์ดได้ปุ๊บลงข่าวกันห้า
เออ เออ เออ
Kennedy School Kennedy School
วันเจ็ด วัน
เออๆ
เอออืม
นี่นอก คือพอเรา อา พอเรารู้ประวัติของต้นน้ำ เรารู้การศึกษา เรารู้ปูมหลังของต้นน้ำแล้วอะ โอ้โฮ แบบ คือ คือว้าวมาก โพรไฟล์ดีเว่อร์ แต่ว่าคือตัวจริงอะเขา เขาน่ารักนะ พง พง พงสัมผัสได้เลยนะ
อืม
เพราะว่าพงคุยกับเขาแบบที่เขาไม่ได้ตั้งตัว พงถาม หนึ่ง คำถามอะ ลองดูคลิปครับ
อืมเอามีคลิปอีก
ใช่
ไหนบอมหาอยู่ผมบอกว่าพงคลิปเยอะเหลือเกิน
คือคือวันเนี้ยพงอะ พงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป สาม คน แล้วเป็น สาม คนที่จึ้ง ๆ แบบที่พงไม่ได้ทำการบ้านไปก่อนด้วยนะครับ
ซึ่งอืม
เออ
อืมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับบอมกำลังอัปโหลดคลิปอยู่นะครับ
อา
บอมกำลังหน้าเลิกลักอยู่นะฮะ
<laughs>
บอมบอกว่าให้ดูว่าบอมอยู่ไหนวะ
เธอมันมันต้องเปิด เพราะว่า ม มันมีที่เราที่เดียว ที่เราที่
ใช
อ๋อเหรอ
เดียว เพราะว่า
่
คนอื่นคือเขาก็แบบไม่ได้แบบ เขามัวแต่แบบจดอะไรกันก็ไม่รู้อะอะ
อืม
ลองดูครับ
อ่าอ่า
เย้ สวัสดีครับขอวาร์ปหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ เขาว่าเอ่อต้นน้ำ underscore ธนรัตน์ครับ Instagram นะครับ
อา
ฝากเนื้อฝากตัวครับคุณชัยณรงค์แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
น่ารักไหม?
นี่คุณนี่คุณมาขอแค่ไอจีเขาให้เนี่ยเหรอ
<chuckles> คุณน้าแค่นี้มันก็รู้แล้วไหม คนเฒ่าเขาเขินจะแย่
อืม
พ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยเตรียมตาม
อย่าคัน อย่าคัน อย่าคันมาก ฉันหวังว่าฉันจะได้ฟังวิสัยทัศน์
เออ
ฉันหวังว่าเขาจะหาเสียงยังไง
เออ
อะไร ไอจีอะไร
เออ
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
อะไร
<laughs> เปิด
เราก็เนี่ยตั้งใจฟังว่าบอมคู่สหายแล้วก็ว่าอ๋อนึกว่าแต่ว่านึกว่าธนรัตน์จะมาบอกว่าจะฉันจะมาแก้หนี้ครัวเรือนฉันจะมาตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์
พง อย่าให้คนเขาว่าเอาได้ว่าพวกเราบ้าควย
<chuckles> ไม่ใช่ คือ <chuckles> คือบางทีอะเราก็นัง ต้องนำเสนออีกมุมหนึ่งของเขาไงว่า เออ เขาแบบ
วงเราเป็นพรรคมีอุดมการณ์
มีเสน่ห์ไหม
เราเป็นพรรคที่ขับเคลื่อนนโยบาย ไม่ได้ผับ ขับเคลื่อนด้วยความควยหอม
เดี๋ยวมีคนตัดคลิปไปอีกว่าพิธีกรชายสองคนน่ะยอมให้พูดประโยคนี้ออกมาได้ยังไง
หัวเราะ เออเป็น
แต่เอาอย่างงี้
หัวเราะกระซอก
สื่อจริงหรือเปล่า
เอางี้ขอ
กระซิก
พิธีกรชายสองคนเนี่ย
ขอชี้แจง
เป็นสื่อมืออาชีพ มาเกลือกกลั้วกับ KamPhaka เสียหายหมด
ขอชี้แจงว่า สามคน สามคนที่พงษ์เลือกสัมภาษณ์เนี่ย
จริงจริงจริง แขก
มัน <chuckles>
มีคน ดี เอ็ม มาเมื่อกี้นี้คุณธีรัตน์ยังทำงาน
ว่า
KamPhaka ได้ยังไงอีกแล้วว่าหลังหลังจากที่หลังจากที่อมรัต
<laughs>
อมรัตเอ่อโพสต์ไปปรากฏว่านี่พง อีทีมงานบกบกของเราบอกว่าหลังจากมีมีไอมีเขาชื่ออมรัตแล้วเนี่ยอีบกรายการของเราเนี่ยมันจะตั้ง
ยังไง?
account ใหม่ชื่ออะไรรู้ป่ะ
ว่า อา ว่า
อมลึง
<chuckles> <laughs>
<sighs> แต่ละคน แต่ละคน
<chuckles> เออ คุณน้า
โอ้ อะไร
เบา เออ
เบาได้เบา
เบาได้เบาเบาได้เบา
ไม่ต้องมาหารกับแขก ให้แขกเป็นหญิงคนชั่วคนเดียวก็พอ <chuckles>
ไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันจะได้ไปด้วยกันเวลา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 คนเรียกจะได้เรียกไปด้วยกันพร้อมๆกัน
คุณผู้ชมแขกจะเฉลยว่าทำไมคุณน้า ทำไมพงษ์ถึงไม่เลิกคบแขกสักที เพราะแขกอยากจะเฉลยว่า อยู่กับแขกมันสนุก
ว่า
อยู่กับแขกมันสนุก มันไม่เครียด มันไม่หนักอึ้งในจิตใจ มันปลดปล่อย แล้วมันไม่ต้องมาแบกแบบ ความปากหวานก้นเปรี้ยวของโลกบันเทิงอะ
เออเออ
วงการบันเทิงปากหวานก้นเปรี้ยวอะ
เออ มันไม่ต้องแอ๊บ
อยู่ด้วยแล้วเหนื่อยเหนื่อย
อืม
พี่เก๋
เออ
ใช่
บางทีนะ แขกเจอคนปากหวานก้นเปรี้ยวอะ
เออ
มันแบบ มัน exhausting อยู่ข้างในอะ
ใช
เออ
่
exhausting ถึงขั้นที่บางวันน่ะ
มัน
แขกไม่อยากไปทำงานเลยนะ แขกไม่อยากเจอ
เออ ๆ
อืม
เออ
มันต้องมันต้อง behave มันต้องอะไรก็ไม่รู้ว่า
เพราะแขกเพราะแขกต้อง accommodate ความสุภาพของเขาอะ
เออ ๆ
คือเราอะ
อืม
เออ
เราต้องคอย accommodate ความสุภาพของเขา โดยที่เราก็รู้ว่า
เออ
ในใจเขาอะไม่ได้อยากจะดีกับเราขนาดนั้น
คือเสียงในหัว
แล้ว
อืม
ก็ด่าเรานะเออ
ใจเราอะ แล้วเราอยากจะบอกว่า ไม่ต้องพูดกับพี่ดีก็ได้
อืม ๆ
ไม่ไม่ ไม่ต้องพยายามพูดดี
อืมอืม
ๆ กับพี่ก็ได้ ไม่ต้องพยายามดีกับพี่ก็ได้ ไม่ต้องพยายามคิดถึงพี่ก็ได้
ครับ
อืม
ไม่อยากเจอพี่ไม่ต้องบอกว่า "โอ๊ย เสียดายอะ วันนั้นน่ะควรจะได้เจอพี่แขก เราก็ไม่ได้เจอ เผอิญรีบ"
เออ
กูรู้ว่ามึงไม่ได้อยากเจอกู มึงไม่ต้องพยายาม แต่เวลาเราเจอคนแบบเนี้ยพี่เก๋ แล้วเราก็ต้อง accommodate คำพูดเขา "อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ โอ๊ย ไว้โอกาสหน้านะคะ" แล้วในใจคือ กูเหนื่อย กูเหนื่อย กูไม่ชอบกูไม่ชอบทำอะไรแบบนี้
ยิ้มต้อง ต้องยิ้มมารยาทตลอดเวลา ยิ้มธุรกิจตลอดเวลา
เออ
อืม
แล้วแล้วแขกก็จะบอกว่า
เออ
พี่เก๋ พงษ์ ว whoever from เวลาอยู่กับพี่แขกแล้วทุกคนแบบ
เออ
สบา
เออ
ย สบาย อยากพูดอะไรก็พูด <laughs> แล้วก็ทำงานสนุกใช่ไหม
จริง จริงจริงมันมันได้ปลดปล่อยแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องแบบต้องจัดรายการเองแล้วก็แบบว่าอยู่ดีนั่งพูดอยู่คนเดียวไม่ทำไม่มีคนทำรายการด้วยไม่มีคน uplifting ชีวิตเราอ่ะมันก็ไม่สนุกแบบนี้แต่ว่าอยู่อยู่คนเดียวแล้วแต่ว่าจัดรายการไปแล้วนั่งกินไวน์อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเหรอมันมันไม่สนุกเลยนะพงษ์เนาะเราไปจัด
เออ
แล้วอยู่
รายการ
เออๆ
กับแขกไม่ไม่มีใครต้องระวังตัวอะ
ไปเรากิน
เออ
จริง
ไม่มีใครต้องคอยมาคิดว่าลึก
มันปล่อยจอย
ๆ แล้วแขกคิดยังไง
เออ ๆ
อืม
เวลาเนี่ย
เออ
อืม
ที่ ที่แขกยังมีเพื่อนอะ เพราะว่าทุกคน ทุกคนได้อยู่กับแขกแล้วทุกคนไม่เหนื่อย เพราะทุกคน
อืม
ร ไม่ต้องคอยคำนวณว่า เชี่ย พี่แขกพูดอย่างเงี้ย
อืม
ในใจพี่แขกคิดอะไรวะ
อืม ๆ
อ่ะพงเคย
เออมันก็เลย
อืมอืม
เจอแบบว่าไม่ไม่ไม่ใช่ไหมว่าใช่ไหมว่า
ม่วนมันก็เลยสบาย ทำงานเสร็จก็จบ
อันเนี้ย
แยกย้ายกันกลับบ้าน
มัน
อะไรอย่างเงี้ย
มารวมถึงการจัดรายการทีวีได้บางทีเราบางทีเราไปจัดรายการทีวีเราไม่รู้ว่าอีคนที่นั่งอ่านข่าวข้างๆเราเนี่ยเราต้อง accommodate เขายังไงเราจะต้อง handle เขายังไงซึ่งซึ่งเมื่อก่อนในเวลาอ่านข่าวคู่กันสองคนเนี่ยบางทีเราก็อีนี่คุณไม่ชอบมันเลยแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าเราก็ต้องบอกว่าเราก็ต้อง
เออ ๆ เออ เออ <laughs>
stay professional ถูกป่ะแล้วก็แบบ
เออ ๆ
แล้วกว่าจะจบรายการทีบอกว่าชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ ๆ
อะไรอ่ะอย่างเงี้ยไงเออแต่แบบนี้อย่างนี้นะเราไม่ได้เตรียมอะไรแล้วก็มีแล้วก็โยนโยนถมถมไปในไลน์แล้วก็
เออๆเออ เออ
whatever จะเกิดอะไรขึ้นก็เกิด
เออๆ
เนาะ จะจบกี่โมงก็ไม่รู้
<laughs> แต่วันนี้คุณน้าม่วนจอยแล้วนะ คุณน้าม่วนจอยแล้ว ทุกคนชอบมากจริงเหรอ
แต่วันเนี้ยพี่แขกเป็นคนที่เสียสละไม่ดื่มนะคะ
อืม
เพราะว่าจะขอดูแลภาพรวมของรายการ
เออ <laughs>
วันนี้ดิฉันจะเป็นคนคุมประพฤติค่ะ
ประพฤติแล้วไม่ไม่ไม่เติมไม่เติมไม่เติมวันนี้ไม่
<laughs>
ทุกคนบอกว่าระแวงแค่ไม่รู้ว่าพี่ไข่จะเปิดกระโปรงนาทีไหน
เติมแล้วไม่เติมแล้ว
<laughs>
หรือยก
อืม
ยกหัวแม่ตีนขึ้นมานาทีไหน
<chuckles>
อ่าอ่าอ่าแล้วยังไงต่อวันนี้บรรยากาศที่พรรคเป็นยังไงว่าวงคึกคักไหมมาดามแพรเข้าไปไม่ใช่เหรอเห็นว่าเห็นเจอมาดามแพรป่ะ
ไม่ไม่มี ไม่ อ่า มาดามแพไม่ได้มา แต่ว่าตัว ตัวบิ๊ก ๆของพรรคอะมาหมดเลย
มา
มาดามแพร
เออ
อ๋อ
อ่า ติด ติดภารกิจอยู่
อ๋อ
คือ คือ คือพงจะบอกว่าวันเนี้ยพงอะไปที่พรรคเพื่อไทยอะ ไม่ได้จะไปเปิดตงเปิดตัวอะไรหรอก คือไปถ่ายรายการคุยชวนคิด
อืม
แล้ว
อืม
ทีมงานคุยชวนคิดอะ ก็พยายามที่จะดีลผู้ใหญ่ที่พรรคหลายคนมาก ตั้งแต่ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ตั้งแต่วิสุทธิ์ ไชยณรุณ
อืม
เอ่อ อีกหลายคนมาก ปรากฏทุกคนบอกว่า "ไม่ว่าง ๆ ๆ" แล้วมารวมกันอยู่ที่งานเนี้ย มารวมกันอยู่ที่งานืนี้ซึ่งอยู่ตึกหน้า <laughs> เออ
อ ม อืม
แต่คนที่ ที่เราได้สัมภาษณ์คือ เอ่อ คุณหมอชลน่าน ศรีแก้ว เออ
อ่า
คุณหมอชลน่าน ศรีแก้ว
มาเพราะเพราะมาเพราะแอบแอบแอบเห็นแม่แอบแอบเห็นแม่นกลง
ซึ่งวันเนี้ยไม่ได้มางาน
story ไงว่าอ่ะคุณหมอชลน่านนี่ว่าอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่
อ้าว แม่นกก็วน ๆ เวียน ๆ อยู่ที่พรรคเหรอเนี่ย <chuckles>
<laughs>
<laughs>
<chuckles> แล้วคือ คือตัวเบ้ง ๆ อะ เขาไปอยู่ที่งานนี้หมดเลยอะ เออ แล้วทุกคนบอกว่า "อ๋อ ไม่ว่าง ไม่ว่าง ไม่ว่าง" เออ แล้วเราก็อยากจะคุยไอ้เรื่อง
อืม
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนาะ เรื่องร่างรัฐธรรมนูญ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ สุดท้าย คือเดิมทีวันเนี้ยตามสกริปต์อะ คือด้า เอ่อ วิสุทธิ์ ไชยณรุณ แต่ปรากฏว่าวิสุทธิ์
อ่า
ไชยณรุณ บอกว่าไม่ว่างกะทันหัน ไปอยู่ที่งานเปิด ตัว สส
อะโถ
แล้วก็เลย แล้วก็คือเปลี่ยนตัวกะทันหันเป็นคุณหมอชลน่าน ศรีแก้ว เออ
อืม
เนี่ยแต่พงจะ
ก็งงอ่ะเพราะว่าเพราะว่าตอนแรกผมว่าเพราะว่าผมกับพงษ์อาเทปสิบโมงและไอ้งานเปิดตัวก็สิบโมงพี่ว่าอ้าวแล้วใครจะมาคุยกับพงษ์ได้วะงงมาก
เออ <chuckles>
อ๋อก็เลยเป็นคุณหมอชลน่านอ่า
ใช่ ผมก็เลยบอกว่า เนี่ย ร โกยทุกคนรวบตึงไป แล้วก็ไปเข้ารายการเลย เพราะว่าทุกคนอยู่ที่นี่หมดแล้ว เออ
แล้วมีคนถามว่า
เออ
แล้วทำไมพี่แขกไม่เข้าไปในพรรควันนี้ ใจเย็น ๆ ค่ะทุกคน แคนดิเดตนายกคนที่ ร้อยสี่สิบเก้า อะ ต้องเก็บไว้ตอนจบ <laughs>
<chuckles> เราเปิดตัวที่ราช
ดิฉัน
อืม
มัง
แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยลำดับที่
เออ เออ
ร้อยสี่สิบเก้า
เออ <chuckles>
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
<chuckles> แล้วคือ
อ่ะ
คือการเปิดตัวอะมัน แล้วพงจะบอกว่าพงเจอว่าที่แคนดิเดต เอ่อ สส พิจิตรเขต สาม ด้วยนะ
เหรอแต่ว่าไม่แต่วันนี้พิจิตรยังไม่ขึ้นมาในในกราฟิกยังไม่เห็นมีพิจิตรเลยนี่นะ
ยัง ยังไม่มีเขามาดูงาน
เหรอ
เขามาดูงาน แล้วอะ แล้วพงอะ
อ๋อ เดี๋ยวนะแสดงว่าวันนี้เนี่ย
ก็ยืนอยู่ใกล้ๆเขาพอดี
วันนี้ถือว่าเปิดตัวบางส่วนและแอบได้ยินมาอีกใช่ไหมว่ามันจะมีบางส่วนเข้ามาอีกค่อยๆทยอยเปิดตัวและบางคนก็เป็นบ้านใหญ่ที่เคยไปอยู่พรรคอื่นอาจจะกลับมาเพื่อไทยอีกอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ เหรอ
แอบได้ยินมาป่ะ
อุ๊ยไม่รู้เลยอะ ผมไม่รู้เลย
อ่า
แต่พงก็ พงก็แบบ เออ เห็นใครพงก็เดินเข้าไปทัก อะไรอย่างเงี้ย แต่พงเห็นคนที่จะลงสมัครพิจิตรเขต สาม พงจะบอกว่าตัวจริงอะหล่อกว่าในรูป
อืม คือใครอ่ะ
ใน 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 ในพวกกลุ่มนางแบกนายแบกเขาแชร์กันฉ่ำเลยคุณน้า
อ๋อเหรอ
เออตัวจริงอะ ตัวจริงดูดีกว่านั้นเนาะ คงไปแนะนำตัวกันเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วนะครับ
อืม
เออ เดี๋ยวรอดูพงว่า
อืม
ข เขามาดูงานแบบเนี้ยเนี่ย รอบหน้าไม่แน่ เพราะว่าคราวก่อนน่ะภูผาก็มาดูงานแบบนี้ แล้วครั้งถัดไปก็เนี่ย ครั้งเนี้ยก็เปิดตัวเลย
ใครใคร
เออ เอ่อผู้สมัคร
พิจิตรเขตสาม
พิจิตรเขต สาม ชื่ออะไรจำไม่ได้
อ่ะ
แต่ว่าวันเนี้ยมาดูงานแล้ว
ขอไปเข้าห้องน้ำบ้างเดี๋ยวมา
แต่ทำไมคน
เออ
คนพูดเรื่องพงจะลงจัง
พง เออ เขาเชียร์ <chuckles> เขาเชียร์
โอเค
<chuckles>
อย่าลงนะ
ไม่ไม่ลง
อยู่จัดรายการด้วยกันก่อน
<laughs> <chuckles> ครับ
เรายังไม่ได้เข้าเรื่องดีลปีศาจอยู่ พี่แขกต้องเอาโทรศัพท์มาดูว่าพี่แขกอะเรียง เอ่อ คอนเทนต์ให้บอมไปยังไง
อา ครับ
อ่า โอ้ ขอดูข่าวนี้นิดนึงนะ กองทัพเปิดแบบรั้วชายแดนไทยกัมพูชา
ใช่ ใช่แบบมาแล้วนะครับ
เพราะว่าเรื่องเรื่องพรรคเพื่อไทยเรา เราหมดยังคะ
หมดแล้ว หมดแล้วครับ
ก็สรุปง่ายๆก็คือเรื่องพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อือฮึ
อ่า มี มีผู้หลักผู้ใหญ่ลาออกขณะเดียวกันก็มีคนรุ่นใหม่
ใช่
นะคะ เข้ามาเยอะมาก
ใช่
สื่อจะเลือกโฟกัสที่คนรุ่นเก่าลาออก หรือสื่อจะเลือกโฟกัสที่คนหน้าใหม่เลือดใหม่
อือ อืม
ของพรรคเพื่อไทย จะพาดหัวข่าวว่าเลือดใหม่เต็มพรรคหรือเลือดเก่าไหลออก
อืม อืม